สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตนะครับจากช่อง ArtBake เนาะวันนี้นะครับจะชวนทุกคนนะครับมาเปลี่ยนจากขนมปังอบนะครับมาทำเป็นการนึ่งบ้างนะครับ ก็คือทำหมั่นโถว นะครับ ก่อนจะไปทำนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาดูส่วนผสมกันเลย หมั่นโถวสูตรนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นเบสิกเนาะเป็นแบบขนมปังขาวเป็นหมั่นโถวขาวธรรมดา แป้งที่ผมใช้จะเป็นแป้งเค้กนะครับ เมื่อกี้ผมร่อนเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะมีน้ำตาล มียีสต์นะครับ มีผงฟู น้ำมัน แล้วก็น้ำเปล่า นะครับ แล้วก็ซึ้งนะครับ อันนี้น้ำเปล่าเนาะเผื่อไม่เห็นซึ้งนะครับ ส่วนนี้ผมจะทำน้อยนิดนึงนะครับร่อนตัว ผงฟูนะครับ เพราะว่า เวลาไม่ได้ใช้นานๆเนี่ย หรือว่าซื้อมาเนี่ยบางทีเขาจะติดกันเป็นก้อนนิดนึง โอเคครับ ช่วงนี้ก็ตรงกับเทศกาลกินเจพอดีนะครับ ตรงข้างๆบ้านผมเนี่ยก็จะเป็นอัมนะครับ ก็จะมีได้ยินเสียงกลองเบาๆเนาะไม่เป็นไรถือว่าเป็นดนตรีประกอบไป <laughs> โอเคครับ หลังจากนั้นผมใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ใส่ ยีสต์ลงไปเลยครับ ก็ใส่นะครับ น้ำที่ใช้เนี่ยเป็น น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำเย็นเนาะ เพราะว่าหมั่นโถวเนี่ยค่อนข้างต้องการการขึ้นฟูที่เร็วกว่าขนมปังนะครับ ไม่ได้เน้นการหมักเป็นพิเศษ นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบขั้นตอนเดียวเนาะ ไม่ได้ทำหัวเชื้อ ถ้าอยากให้หมั่นโถวเรามีรสชาติหรือว่ามีมิติเนี่ย เราก็จะทำสิ่งที่เรียกว่าสปันนะครับ ก็คือการหมักแป้งหัวเชื้อไว้ก่อน เนาะ แต่นี้นะครับผมทำแบบ ง่ายๆเนาะ ก็คือไม่ได้หมักแป้งหัวเชื้อ เนาะ ก็นวดส่วนผสมนะครับ ทั้งหมดให้เข้ากัน เนาะ โอเค เนี่ยแค่นี้เขาก็เริ่มจับตัวกันแล้วครับ ก็นวดนะครับให้เขาเนียนเลย นะ โอเค พอได้แบบนี้เดี๋ยวผมขอนวด นะครับที่โต๊ะ เราก็จะนวดให้เนียนนะครับ แค่ แป้งแค่นี้เรานวดแป๊บเดียวก็เนียนแล้วครับ เนาะ ก็นวด ถูๆไปนะครับ แต่ถ้าทำปริมาณเยอะก็นวดกับเครื่อง นะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องก็นวดมือ เนาะ หมั่นโถวเนี่ยเขาจะขึ้นฟูด้วย ยีสต์แล้วก็ผงฟูนะครับ 2 อย่างเลย สาเหตุที่ทำน้อยนะครับ เพราะว่าตัวซึ้งเนี่ยของผมเนี่ยมัน ใส่ได้ชั้นเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะไม่นิยมเอามาตั้ง ข้างนอกให้เขาขึ้นฟูแล้วค่อยหยิบใส่ในซึ้งเนาะเพราะว่าตอนที่เขาขึ้นฟูเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะพองเก็บอากาศไว้เยอะนะครับ ถ้าเราไปโดนเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะแฟบนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ดูเนื้อเขาก็เนียนขึ้นแล้วนะครับ ก็เก็บสักนิดนึง ครับ ผมก็จะรวบให้เขาเป็นก้อนกลม พักไว้นะครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ให้เขาพองขึ้นมาระดับหนึ่งเนาะแล้วก็จะมาขึ้นรูปวางบนกระดาษนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะพักไว้อีกรอบหนึ่งให้เขาขึ้นฟูให้เต็มที่แล้วก็นึ่ง นะครับ ง่ายมากนะครับหมั่นโถ โอเค อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตัวหมั่นโถเนาะที่ผมพักไว้นะครับ ก็ได้ละ ผมพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาโรยแป้งนะครับ แล้วก็รีดเขากันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนที่ระหว่างที่ผมพักไปเนาะผมก็ไปวอร์ม ตัวหม้อนึ่งนะครับ วอร์มให้แบบมีความร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอาเขาไปพูฟ นะครับ โอเค ครับก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็จะรีดนะครับ แผ่เขานะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ ใครจะตัดแล้วขึ้นเป็นก้อนกลมก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะทำแบบที่ผมทำก็ได้เนาะ ไม่มีผิดนะครับ ผมก็จะจัดให้เขาเป็น สี่เหลี่ยม นะครับ ประมาณนี้ได้แล้ว ทีนี้จะทาน้ำนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปนึ่งเนี่ยเขาจะได้ไม่แตกออกจากกัน นะครับ ก็ทาไม่ต้องเยอะนะครับ ทาบางๆ แล้วก็ทีนี้ก็จะม้วนนะครับ ม้วน ผมก็จะจัดทรงเขานิดนึง โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราตัดนะครับ ก็จะตัดให้เท่าๆกันเนาะหรือว่าใครจะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกะเอานะครับ โอเค เนาะก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้จะแบ่งเป็น3นะครับ ก็ ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ ทำไปเลยนะครับ วางแบบนี้นะครับเฉียงๆก็ได้ เนาะจัดนิดหนึ่ง นะครับ โอเคนี่ผมใส่ไว้เลย ครับ ก็เรียงไว้บน ซึ้งเลยนะครับ กระดาษอันนี้นะครับมีขายเนาะตามร้านเบเกอรี่ นะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็น homemade เนาะแต่ว่าถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนาะจะทำขายนะครับ เราก็อาจจะต้องวัดนะครับ แล้วก็ตัดให้มัน ได้ขนาดเท่าๆกันนะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อจะได้ไม่เอ้ยฉันอยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เนาะโอเค ทีนี้นะครับซึ้งที่ผม วอร์มไว้นิดๆนะครับ ตัวฝาเขาจะมีน้ำเกาะเนาะเราก็เอา ผ้าเช็ดๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัว หมั่นโถวนะครับ ก็ให้เขาพูฟในนี้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาพูฟนะครับประมาณ30 นาทีนะครับ 20-30 นาทีเนาะเดี๋ยวครบเวลาสัก 20 นาทีเรามาลองเปิดดูอีกครั้งว่าขนาดเขาได้หรือยัง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเปิดไฟแรงสุดนะครับนึ่งเขาด้วยไฟแรงนิดนึงนะครับ ถ้านึ่งด้วยไฟเบาเนี่ยน้ำเนี่ยจะเกาะข้างบนแล้วก็หยดลงบนหน้าเขา นะครับโอเค เดี๋ยวพักไว้นะครับให้เขาพูฟนะครับประมาณ 20-30 นาที โอเคครับ ตอนนี้นะครับตัวหมั่นโถวเราก็ผ่านไปประมาณ 30 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ โอเค ก็ขึ้นนะครับค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ดูเขาจะฟูๆกดไปนุ่มนะครับ ประมาณเนี้ยผมได้แล้ว เดี๋ยวผมจะนะครับปิดฝา เนาะ แล้วก็เปิดไฟแรงๆเลยนะครับ ผมจะนึ่งเขานะครับเป็นเวลา 11-15 นาที นะครับ โอเค เปิดไฟแรงสุดเลยนะครับ แล้วก็จับเวลาไปที่ 15 นาทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำนะครับ อุณหภูมิเขาจะเย็นลงมาแล้ว เนาะเราต้องทำให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไอ้น้ำดันขึ้นสู่ฝาด้านบน โอเคครับ เดี๋ยวครบเวลานะครับ แล้วเรามาดูกัน อันนี้นะครับผ่านไปประมาณจะ 12 นาทีแล้วนะครับ ได้กลิ่นของแป้งนะครับ หอมขึ้นมาเลย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนะครับจะ เอาขึ้นแล้ว นะครับ แล้วก็พักใส่จาน นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ คือการเปิดฝา ถ้าเราเปิดไม่ดีเนี่ยน้ำจะมีโอกาสหยดลงไปได้นะครับ โอเค นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ 1 2 3 โอเค เช็ดฝานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนะครับ ค่อยๆคีบเขาออก โอ เค ปิดไฟได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลื่อน อันนี้นะครับก็เป็นหมั่นโถนะครับ ที่เรานึ่งเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ชิมเนื้อเลยตอนร้อนๆนี่แหละ เนื้อนะครับ นุ่มนะครับ กลิ่นแป้งโอเคเลยครับ หอม แต่ถ้าเราอยากได้ความหอมของแป้งมากกว่านี้ แนะนำว่า ทำแบบ2ขั้นตอน ซึ่งครั้งหน้านะครับ ผมจะมาทำแบบ2ขั้นตอนให้ดู โอเค ดูเนื้อสัมผัสเขานะครับ โอเค ก็เป็นชั้นๆนะครับ ควันยังออกอยู่เลย นะครับ เดี๋ยว ผมขอชิมเลยนะครับ หอมครับ นุ่ม นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ จะ หวานแบบน้อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นคนชอบกินหวานเนี่ย แนะนำว่าอาจจะเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกในสูตรนะครับ ออกมาโอเคเลยครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบนะครับรสประมาณนี้มันจะไม่หวาน มันสามารถไปกินคู่กับอะไรก็ได้ นี่ดีมากครับ ก็เอาไปลองทำดูนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นส่วนผสมของตัวหมั่นโถนะครับหมั่นโถแบบธรรมดา นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ ทานเจนะครับ ติดปัญหาสงสัยก็พิมพ์มาถามนะครับ มาพูดคุยกันได้ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามนะครับทำคลิปขนมปังหรือว่า ขนมที่เกี่ยวกับการใช้แป้ง ประมาณนี้นะครับ แป้งน้ำเกลือยีสต์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ